สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมอาจารย์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมนายคำรณนีละอเจ้าของนีละอฟาร์มครับแบรนด์ก็ NL ครับที่ตั้ง ก็1/2 หมู่ 1 ตำบลดงมะลุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ
ฝากเบอร์โทรเลยครับอาจารย์ครับ
เบอร์โทรก็801 0818537595 ครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่
ครับ นีละอฟาร์มครับ
นิลละออฟาร์มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัว หย่านม
ครับพวกนี้เป็นวัวหย่านมพร้อมจำหน่ายได้แล้วครับมาถึงก็
นะครับ ครับ
จับได้เลย
นี่นะครับเดี๋ยวผม
ชุดนี้มันมีตัวเมียอยู่5ตัว
ครับ
นะครับติดจองไปแล้ว1ตัวเบอร์109ตัวริมนู่นครับอันนั้นจองไปแล้วครับ
ครับ
อันนี้ที่เหลือนี่4ตัวครับตัวนี้
สี่ตัวตัวเมียนะครับ
ครับ ก็อันนี้
ก็ ตัวผู้เทาก็ไปแล้วนะครับ
ครับไอ้ตัวผู้เท้าไปแล้วครับนั่นไปอำนาจเจริญเนี่ยเอ้ยหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะครับ
ครับตัวผู้ที่มันอยู่คอกเดียวกันเนาะ
ครับเอาตัวนี้เลยตัวแรกเลยครับนี่
นี่ ตัวนี้จะเป็นลูกของไอ้ V8 724/8 ครับ
นี่นะครับ
V8 724/8 พ่อเดียวกันกับตัวขาวเลยครับ
อ๋อพ่อเดียวกันกับตัวขาวแต่ตัวนี้ได้แดง
ครับ ครับตัวนี้แม่แดง ตัวนู้นตัวแม่เทาครับ
ใบแดงได้แดงนะครับ ราคาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
วัวชุดนี้ตั้งราคาไว้ที่ 70,000 ครับวัวยานมเพศเมีย
ครับ
70,000 ครับ
อายุประมาณไหนครับ
ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับเนี่ยตั้งแต่ยานมไปถ้าเกิดว่ามันขายไม่ได้จริงๆถ้ามันถึงขนาดเลย12 เดือน
ครับ
12 เดือนผมก็ไปปล่อยแปลง
ครับ
ครับถ้าก็ราคาเดิมอย่างเงี้ยครับไม่เพิ่ม
ครับอันนี้ก็
ครับ
อยู่ที่ประมาณใกล้ๆขวบ
ครับแล้วก็เอาไปปล่อยแปลงนี่ก็จะคงจะประมาณ 8-9 เดือนอะไรประมาณนะครับมันก็ออกมันจะไม่
ครับ รุ่นๆไล่ๆกัน
มันจะแก่ๆเดือนกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับตัวเมียสวยๆเลยนะครับ โบ๊ทโบ๊ทนะครับลูก V8 น้ำเชื้อนอกนะครับ
727ครับน้ำเชื้อนอกครับไอ้ V8 724/8
น้ำเชื้อนอกนะครับ
เดี๋ยวให้มันเข้าทางขวาไม่เราจะได้เห็นเพจ
เดี๋ยวจะได้เห็นเบอร์นะครับ
ลูกตัวนู้น พ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันกับตัวขาวนู้นนะครับ
ครับ 109นี่ครับนี่พ่อเดียวกันครับ V8 724/8เหมือนกัน
แต่ตัวนี้ ติดจองไปแล้วนะครับ
ครับนี้ไปหนองบัวลำพูครับเฮ้ยยโสธร
ตัวนี้ไปยโสธรนะครับ
ครับคงประมาณสิ้นเดือนนะครับคงได้เดินทางประมาณสิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนก็คงได้ย้ายนะครับ สวยมากนะครับนี่ ลูก V8 เหมือนกันนะครับ
ก็ มันเป็นงัววัยขนาดเนี่ย8-9 เดือน10 เดือนมันก็แบบเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเนาะทีนี้มันก็จะดูสวยงัวพอไป
ครับ
สัก 12 14มันก็จะสู่วัยสาวครับอันนี้
อ๋อ นี่นะครับ
10นะครับมันจะ
และตัวนี้แหละครับอาจารย์
ลูก
108
108นี่เป็นไอ้ TK 007ครับ
ลูกสาว TK 007
007 ครับไอ้เจมบอลเท่านั้นแหละครับ
เจมบอลนะครับ NL 108นะครับ V ปี67นะครับวัว
ครับตัวนี้จะแก่กว่าเขามัน108
อ๋อนี่นะครับ
มันจะเรียงตามลำดับ
บราห์มันแดงนะครับ 70,000 เลย
ก็เท่ากันหมดนะครับก็ตั้งราคาไว้ที่ 70,000 ครับครับ
เท่ากันหมดทุกสีนะครับ มาเลือกเอาได้เลยนะครับ
อายุอะไรก็เนี่ยมันก็จะอยู่ในลำดับนะครับ
ห่างกันนิดหน่อยนะครับ อายุ
ไอตัวนู้นตัวเทาโฮอินวันครับไอตอง1 1 1 3ตัว
นี่นะครับ ลูกสาวโฮอินวันนะครับ ตัวขาวนี้นะครับ
ครับเนี่ยตองหนึ่งครับตองหนึ่ง
ตอง 1 NL 111 นะครับ
1167 ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้ก็ยาวดีนะครับ
108แล้วก็ตัวนู้นโฮอินวัน2ตัวในอีกตัวเหลืองๆก็โฮอินวัน
นี่ครับ ตัวเหลืองๆนี่ก็โฮอินวันเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ก็จะอายุน้อยกว่าเขาไหมครับอาจารย์
ครับจะมัน113ตัวสุดท้าย
อ๋อตัวสุดท้าย
กันเนี่ยมันจะเรียงลำดับไปตามลำดับของมัน
นี่นะครับ
เดี๋ยวให้ไปทางนู้นดีกว่าผมว่ามันจะเห็นแบนเดี๋ยวให้ทางขวาเข้า
ได้ครับ ซื้อวัวก็ถ้าซื้อจากฟาร์มอย่างนี้ได้แบรนด์ของเจ้าของฟาร์มไปเลยก็จะดีในเรื่องของ พันประวัติการรับประกันนะครับ
อย่างนี้งัวมันเกิดกับเราครับเรา
วัวเกิดที่นี่นะครับ โตที่นี่ ก็จะรู้ปัญหา
มีตำหนิอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเราจะเห็น
ทุกอย่างนะครับถ้ามีปัญหานะครับ นี่นะครับ จะไม่เหมือนวัวที่ซื้อมาขายไปนะครับ นี่นะครับ
คือมันเกิดกับเราเลยแล้วครับ ชุดนี้ก็มีเหลืออยู่4ตัวนี่นะครับทีนี้ก็ ลองลงไปก็เดี๋ยวไปดูที่แปลงที่มันคานมแม่มันชุดนั้นก็สวยครับชุดนั้นก็แดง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 หมดเลยนะงัวชุดนั้นนะ
ครับ ครับ
อยู่ที่คอกนู้น7ตัวแดงหมดนะครับเดี๋ยวได้ไปดู
อ๋อ นี่นะครับ
ชุดนี้ของปี67นี่ก็จะเหลือ4ตัวนี่นะครับเนี่ย
เหลือ4ตัวนะครับ วัวปี67สวยมากนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ยืนไว้
ก็อยู่ในเกณฑ์ผมว่าผมก็พอใช้ได้นะก็ถูกใจผมนั่นแหละก็
ครับนี่นะครับ
มันก็มีไอ้ตัว มันไม่ค่อยถูกใจมันก็มีแต่ ก็อยู่ในเกณฑ์
ถือว่า ใครที่หาเลี้ยงบราห์มันก็ถือว่า เป็นช่วงหน้าเลี้ยงหน้าลงทุนนะครับ
ก็ช่วงราคามันก็โหลดลงมาเยอะครับ
ราคา ตกลงมาเยอะนะครับ
เกินครึ่งนะผมว่า
ราคาตกลงมาเกินครึ่งนะครับ
เกินครึ่งนะครับ
แล้วที่นี่ผสมเทียมนะครับนำเชื้อ
ใช้ระบบผสมเทียม
มีทั้งในและนอกนะครับ การผสมเทียมก็จะได้ลูกวัวที่ พ่อเราเลือกได้นะครับ เลือกพ่อดีๆใส่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ มาดูชุดแม่ลูกนะครับ
ครับ ครับแม่ลูกก็ประมาณนี้ครับพอใกล้ๆสักเนี่ยก็เดี๋ยวจะลำเลียงออกไปปล่อยแปลงได้นะครับเนี่ยก็จะประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับพอแข็งๆหน่อย
ครับ ชุดนี้ก็เปิดแบ่ง
ครับ ก็ทุกตัวอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวจะตั้งราคาเป็นตัวอย่างเป็นแนวนะครับอย่างแม่นี้ลูกตัวเบียร์ครับนี่อยู่ที่ 80,000 ครับ
แม่ลูกบามันเลือดร้อยนะครับ
ครับ ครับ
80,000 บาทนะครับ
แต่อายุ14 ปีแล้วนะปี54
แม่
ครับ
เกิดปี54นะครับ
ครับครับ
อายุ10กว่าปีนะครับ ลูกล่ำมากนะครับ
ไอ้ลูก
ก็
สมุไร M806 ครับน้ำเชื้อในแล้วนี่นะครับ
น้ำเชื้อในนะครับเป็นลูกสาวซามูไร SM806
เราม็อบหลบไว้มันจะได้ออกไปมันได้เห็นแดง อันนี้เป็นเบอร์1เบอร์02ครับเป็นวัวต้นๆเลยเบอร์ต้นๆก็นะครับวัว14 ปีสภาพผมว่ามันก็ยัง
นี่นะครับ แม่เบอร์ 02 แม่ถือว่า
มันก็ใช้
สภาพวัวยังถือว่าโอเคนะครับ
เนี่ยครับปี54นะครับ
ปี54เกิดเดือน5นะครับ
ครับ
เกิดเดือนที่5นะครับของปี54 NL 02
ครับก็ตัวที่2ของผมอะไรเนี่ย
ตัวที่2 ของฟาร์มเลยบราห์มันนะครับ
ครับมันจะลำดับครับ เนี่ยครับสภาพ14ปีผมว่ามันก็ยังให้ลูกมันก็ให้ลูกมาอย่างนี้เรื่อยๆก็ยังจ่ายลูกได้
ก็ บราห์มันเลือดร้อยได้ลูกตัวเมียไปด้วยก็ถือว่าผมถือว่าคุ้มนะ
ครับ ครับ ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจครับเนาะตอนนี้ก็อย่างผมก็ที่เปิดขายเพื่ออะไรเดี๋ยววัวเล็กถ้ามันขายไม่ได้ผมก็จะดันขึ้นมาอีกผมก็จะเปิดขายหมดเลยให้เลือกเอาประมาณอย่างนี้ครับเราก็จะได้วางแผนว่าถ้าเกิดงัวมันเพิ่มประชากรมา
ครับ ครับ
เราจะได้รับมันได้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยก็ลูกตัวเมียก็ล่ำเลยครับมันจ่ายลูกก็ยังใช้ได้
ครับหางยังใหญ่นะครับ ลูก จ่ายลูกสวยนะครับเนี่ย
ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้มันเป็นแบรนด์ของลำพญากลางครับลูกตัวผู้
แม่ลำพญากลางนะครับลูกตัวผู้
ครับ ก็ 80,000เหมือนกันครับแต่ตัวนี้อายุ ปี6
นี่นะครับ
ประมาณสัก6 ปีหรือ8 ปีเดี๋ยวไม่ได้ดูด้านข้าง
อ๋อวัวประมาณ
ครับ
6 ปี 8 ปี
เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ลำพญากลางครับตัวนั้น
นะครับ ตัวผู้นะครับ
ครับลูกตัวผู้
นี่นะครับ ลูกลำเหมือนกันนะครับ
แต่ลูกล่ำครับ
ตัวนี้ก็ได้อายุไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ก็ประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูอีแม่นู้นแม่นู้นก็14 ปีเหมือนกันแต่อีแม่นู้นเป็นแดง
ครับ
ไม่ได้จี้เข่าไว้แต่เล็กๆอันนั้นเบอร์03ต่อจากนี้เลยเปิดทีหลัง
อ๋อต่อจากแม่นี้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูอันนู้น60,000ครับเนี่ยจะเริ่มสตาร์ทแม่ลูกตั้งแต่แม่นี้ไปในราคาที่60,000ตัวแม่นู้นครับ
60,000 แต่ก็เป็นเลือดร้อยเหมือนกัน
เหมือนเรื่องร้อยมันกันหมดนะครับ
นี่นะครับสวยมากนะครับคู่นี้ ก็ถือว่าใครหาเลี้ยงนะครับอยากเปลี่ยนจากวัวลูกผสมเป็นเลือดร้อย
ผมว่าก็ยังได้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาลูกมันแทนตัวแม่
ก็ถือว่าได้ลูกไปนะครับแม่ก็ไปได้ลูกอีกสักตัว2ตัวก็ถือว่า
ครับก็ค่อยๆปรับไป
คุ้มนะครับ
เดี๋ยวลองดูอีกตัวนู้นที่มันปีพศอะไรเดี๋ยวทางซ้ายแบนมันอยู่ทางซ้าย
ลองดูนะครับ
ปี 62 6 ปีครับเนี่ย
62 นี่นะครับวัว 6 ปีนะครับแม่ลูกลูกตัวผู้
ปี แต่ลูกตัวผู้นะลูกตัวผู้
6 ปีนะครับ 80,000 นะครับ อันนี้ก็ 80,000 นะครับแต่แม่14 ปีได้ลูกตัวเมีย ซื้อแบบนี้ก็ถือว่าดีได้เห็นผลงานเลยนะครับ
ก็
ได้เห็นการจ่ายลูกเลยนะครับ
ท่านก็ค่อยไปผสมเอาท่านก็ไปต่อยอดเอา
ครับ
นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอีกแค่2 ตัว 3 ตัวก็มันก็
ครับ
ถ้างัวมันยังไม่เสียอะไรมันก็เนี่ยที่ฝูงผมก็มีเนี่ย02 03เนี่ยที่อายุมากกว่าเขา
แต่ประวัติยังไม่เคยมีมดลูกไหล
ไม่มีเลยครับไอ้อย่างนั้นเรื่องตำหนิอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเพราะว่าถ้ามีมันจะไม่อยู่เราก็ต้องเอาออกขายเนื้อขายอะไรไป
ครับ นี่นะครับซื้อวัว
เรื่องตำหนิอย่างนั้นไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่ามันเกิดอยู่กับผมผมรู้มา
ประวัติชัดเจนนะครับ
เนี่ยครับ ครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรมายังไงเราอยู่กับเราเรารู้หมดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอมันออกมามีมดลูกไหลแล้วเราไปเย็บเย็บแล้วก็ถึงไปขายต่ออย่างนั้นโหไม่ได้
ไม่มีครับไม่มีประวัติ
ครับไม่ ครับถ้าเสียก็คือว่าเสียไปเลยครับเราจะไม่ไปทำอย่างนั้น
แต่ลูกสวยมากนะครับนี่ล่ำมากนะครับ
ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนนี้น้ำเชื้อมันไม่มีแล้วเห็นผมถามเขาเนาะว่าเขาขายตัวมันออกไปแล้ว
ครับ อันนี้แม่ลูกนะครับแม่เป็นแบรนด์ลำพญากลางนะครับ ก็ LP นะครับ141นะครับปี60เกิดเดือน 9วัว8ปีนะครับ
ก็ 8 ปี8 ปีครับ มีลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ลูกเป็นลูกออกฟอร์
ครับออฟฟอร์ด604ครับ
ดนะครับ แม่แดงๆนะครับลูกแดงๆนะครับ ราคา 80,000 บาทนะครับ บามันเลือดร้อย วัว ประวัติดีชัดเจนนะครับ เพราะเลี้ยงอยู่ที่นี่เลย
ครับครับครับ
นะครับ
มันต้องมาตั้งแต่เล็กๆครับงัวพวกนี้ตั้งแต่งัวหย่านมมาเลยครับ
ครับ ตัวนี้ได้ลูกมากี่ตัวแล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้โหผมก็จำไม่ได้เนาะมันน่าถ้าโดยประมาณนะ3
ประมาณ
ตัวจะเป็นตัวที่1 แล้วก็อีก3
ครับ
ปีมันจะเป็นตัวที่3 3 ปี2 ตัว
ครับ
ครับมันก็จะเป็นอันนี้มัน6 ปีอันนี้6
ประมาณ
ปี8 ปีใช่ไหม
ครับ
8 ปีก็ประมาณตัวที่4 ตัวที่ 3 ตัวที่4ครับ
ครับประมาณตัวที่ 4 นะครับ
ตัวที่ 4ตัวนี้อาจจะประมาณผมก็กะว่าถ้า3 ปีได้ตัวที่1แล้วอีก3 ปี2 ตัวก็จะเป็นตัวที่3 6 ปีจะเป็นตัวที่3
ครับ
9 ปีก็จะเป็นตัวที่5 ประมาณอย่างนี้ครับประมาณ
ครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้อีก
อันนี้
พอละ
เนี่ยครับก็คู่กันกับเบอร์เมื่อกี้ที่มันเบอร์03
03 NL
ครับอันนี้
03
จะราคาถูกหน่อยเพิ่งออกมาวันที่1ครับ
ก็เป็นเลือดร้อยนะครับแต่ไม่ได้ทำเขา
ครับเลือดร้อยครับมันมีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่ได้ตีเขา มันก็มีอยู่เพราะว่าตอนเล็กๆแม่มันตายแต่เล็กๆผมก็คิดว่ามันจะ
ไม่ได้ ไม่ใหญ่
เบอร์ 03ครับเบอร์03ต่อจากอีเบอร์02เมื่อกี้เนี่ย
ลูกน้อยลูกน้อย
เพิ่งออกได้
ลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกพ่อไหนครับ
ลูกตัวเมีย อันนี้อ๋อไอวีโก้ครับ
ลูกวีโก้ 2 ล้าน
โอ้ครับ ครับวีโก้2 ล้านครับ
นี่นะครับ
ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะ แผ่วๆเขาหน่อยเนี่ยผมจะเอาแค่60,000ครับแม่ลูก
60,000แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ เพิ่งกินนมได้2 เต้าครับตัวนี้ไม่ได้จี้เขาแต่ก็14
บามันเลือดร้อยนะครับ เป็น
ปีเหมือนกัน
14 ปีนะครับ
เพราะเบอร์02เกิดก่อนอันนี้เบอร์03
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่แปลงต่อนะครับ
ไปดูที่แปลงก็จะมีแม่ลูกส่วนที่แปลงเดี๋ยวก็ลองดูนะครับมันจะมีงัวสาวรุ่นอยู่2ตัวอย่างนี้ครับงัวท้อง หรือจะเป็นแม่ลูก
ครับ
ตอนนี้มันอยู่ที่ลูกค้าแหละครับถ้าท่านชอบท่านมาดูและท่านเลือกส่วนราคามันก็จะเป็นประมาณเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
60,000 80,000อย่างเงี้ยครับ
ก็
ก็มันถ้ามันสูงไปหน่อยก็อาจจะเป็น100,000แสนขึ้นอะไรก็เดี๋ยวไปดูลูกวัวที่นู่นครับ
ครับก็
มันก็อยู่ที่แม่ด้วยลูกด้วย
ดูวัวให้ชอบแล้วราคาก็คุยกันเอานะครับ
ครับ ถ้าเกิดมันเป็นลูกแรกอย่างเงี้ยก็อาจจะแพงหน่อยลูกแรกด้วยแล้วก็ลูกนอกด้วยสวยด้วยมันก็
ครับ
ปรับไปตามสภาพงัวนะครับ
ครับผม
แต่เรื่องราคาผมว่ามัน คือว่าให้ท่านชอบก่อนแล้วราคาเดี๋ยวคุยกันมันก็คงจะไม่ยากครับตรงนั้น
ครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับเดี๋ยวไปแปลงนอกครับ
สวัสดีครับ ใครสนใจครีมศูนย์เขาวัวนะครับ ขวดละ 240 บาทนะครับ มีรวมส่งนะครับ บริการปลายทาง 1 ขวดใช้ได้ประมาณ 10 ตัวนะครับ เก็บได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ปิดฝาให้สนิท แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ คาโบบอก ใช้กำ พยาธิภายนอกภายในนะครับ เห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไรนะครับ วัวท้องอ่อนท้องแก่ใช้ได้นะครับ 1 ขวดใช้ได้กับน้ำหนักวัว 250 ไม่เกิน 300 กิโลกรัมนะครับ ขวดละ 100 บาท 10 ขวดแถม 1 นะครับ มียาไล่แมลงนะครับ เดอร์มานะครับ ขวดขนาด 100 ซีซีนะครับ ผสมน้ำได้ 25-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัววัวตามคอกได้นะครับ กำจัดพวกไข่แมลงพวกแมลงได้นะครับ ขวดละ 150 บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มีขุมวัวนะครับ ขุมวัววัวหนังนะครับ โซ่เป็นเลสนะครับ สแตนเลสเกรด304 นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ มีหลายราคานะครับ ตั้งแต่วัว 2 เดือนขึ้นไปนะครับ วัวหย่านมนะครับ 7 เดือนขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตั้งแต่ 550 บาทขึ้นไป สนใจติดต่อได้ครับ